วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตะสยามครับ
เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับผมพบกับรายการมันตะสยามครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สมาชิกรอคอยกันนะครับน้องเป่าคือเป็นวันที่เราจะได้ผู้โชคดีในการได้พระอนุรุทธะพิมพ์ใหญ่นะครับที่อาจารย์แขกได้สร้างแค่
ค่ะ ใช่แล้ว
สิบหก องค์นะครับราคา
ถูกต้องค่ะ
ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลในสัปดาห์นี้ ไฮไลท์มากๆ อาจารย์แขกเกริ่นไว้ว่าถ้าไม่มีเทพองค์เนี่ยก็จะไม่มีครูรายการมันตะสยามเยอะแค่เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปพบกับอาจารย์แขกรีสอร์ทกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามอีกครั้งหนึ่ง ก็วัตถุมงคลประจำวันนี้เป็นฮู อ่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูฮูนี่ก่อนเลย ให้ดูฮูกับถือแล้วกันอ่า
ครับได้ครับ
เป็นวัตถุมงคลประจำวันนี้เป็นฮู อ่า อ่าเป็นฮู การที่ลงตาประทับเนี่ยก็ถ้าสมาชิกมันตระสยามเนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลย อันนี้คือฮูนำฤกษ์ อ่าก็คือจะมีตาประทับเหมาซานอยู่ตรงกลางข้างบนเนี่ยเป็นหูเปิดแปดทิศ แล้วก็ล่างเป็นลายนิ้วมืออาจารย์แขกเอง อ่าก็คือการประทับสัญญาเลือดของเหมาซาน อ่าผืนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเทพที่อยู่ในในฮูเนี่ย หลายๆคนรู้จักเนี่ยเป็นหนึ่งในโป๊ยเซียน อ่าเป็นเทวาจารย์ที่อยู่หนึ่งในโป๊ยเซียน แต่หลายๆคนของสมาชิกรายการบริษัทสยามเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยทุกคนจะคิดว่าอาจารย์แขก นับนับถือหรือซุงเอียงโจซือคือหลี่ทงปิ่น
อ่าใช่
อืม
เป็นอันดับหนึ่ง
โจเซอร์ ใช่
ใช่
ที่จริงแล้วผิด
พี่เดี๋ยวอาจารย์
จริงที่จริงแล้วผิด
โอ้เหรอ
อ่าแต่สิ่งเหตุผลที่เราไม่ค่อยได้ออกมาพูดถึงเนี่ย เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย อาอาจารย์เทวาจารย์ ซุงเอียงโจซือหลี่ทงปิ่นเนี่ยก็ ถือเป็นเทพชั้นสูงในโป๊ยเซียน
ค่ะ
ถือเป็นเทพชั้นสูงในโป๊ยเซียนแต่ความสัมพันธ์กับโป๊ยเซียนของอาจารย์แขกจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์แขกเนี่ย นับถือองค์เนี่ยเป็นอาจารย์
องค์นี้
ใช่นับถือเทพเทพเทวาอาจารย์องค์นี้เป็นอาจารย์เราจะเล่ามูลเหตุให้ฟังก่อน
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยครั้งแรกแห่งการที่เราสัมผัสกับโป๊ยเซียนเนี่ย เมื่อตอนนั้นเนี่ยเราอายุอยู่ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดขวบ
อ่าเจ็ดขวบ เราได้ตามได้ตามอากงไป ไปดูบ้านหลังหนึ่งที่ อ่ามีมีปัญหาเรื่อง อ่า ผู้ชายในบ้าน มีการตายลงติดกันภายในสองเดือน
ตายติดติดกันนี่อาจารย์
อืม
อ่าสองเดือนคือในคนสมัยก่อนอ่ะถ้ามีคนตายในบ้านติดกันภายในหนึ่งปีเนี่ย
อืม
ถือว่าไม่ปกติแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อข้างในบ้าน
อ่าแต่นี่คือในสองเดือนเลยก็คือตายกันเดือนละคนอ่ะ
สองเดือน อืมอืม
อืม
อ่าเดือนละคนตายเดือนละคนเลยก็ถือว่ายิ่งไม่ปกติ
อืม อืม
อ่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยหรือศาสตร์ของจีนเนี่ยก็จะหา อ่าเหล่าซือหรือสินแสเนี่ย
สินแส
มามาตรวจสอบบ้านละว่ามีความผิดเพี้ยนอะไร
ครับ
อ่าแล้วก็บ้านหลังเนี้ย พอพอไปดูฮวงจุ้ย กับอากงอ่ะ อ่าก็ก็ได้ไปดูอยู่สายลวดบ้านหลังเนี้ยอยู่สายลวด ถนนท้ายบ้าน อยู่สายลวดเป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้ยกสูง อ่าเป็นบ้านเป็นบ้านข้าราชการเก่า
ค่ะ
อืม
อ่าอยู่ในสายลวดเขาเขาก็มาตามก็ไปดู พอไปถึงเสร็จตัวปุ๊บ อ่า วันนั้นเนี่ยนี่นี่อันนี้คือเห็นกับตาในสมัยนั้นเลยนะ
ครับ
ยังจำติดตาแม่นเลย
ครับ
คือ อากงเนี่ยหรือกงเนี่ย เขายืนอยู่หน้าบ้าน อ่าเขายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วเขาเอามือเขาเนี่ยเขียนหูกลางอากาศเลย
เขียนฮุกกลางอากาศนี่ไงอาจารย์
ใช่เขียนหูกลางอากาศก่อนจะเข้าไปนะ
อ๋อก่อนจะเข้าบ้านใช่ไหมอาจารย์อืมอืมอืม
อ่าก่อนจะเข้าบ้านเขาคือในการที่แกทำลักษณะแบบนี้เนี่ย คือบ้านหลังนั้นแม่งต้อง
ต้องมีอะไรอืมอืม
แปลกมากนะ
อืม
อืม
คือต้องไม่ปกติมากๆเท่านั้นแกถึงจะทำแบบนี้นะ
อืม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 
คือแกเหมือนกับว่าแกรู้หรือแกสัมผัสได้ด้วยตัวแกเองแต่ตอนนั้นเรายังเด็กมาก
อืมอืม อืมอืมอืม
เราก็ยังแบบ
เจ็ดขวบอ่ะนะ
ไม่กูอยากได้ตังค์อย่างเดียวไงตอนนั้น กูมาแล้วกูไปสร้างภาพคืออารมณ์กูตอนนั้นน่ะเร็วๆเฮ้ยกูอยากได้ตังค์กูจะไปเล่นแล้ว
<laughs> อืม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 
อะไรประมาณนี้เพราะตอนนั้นตามไปเพื่อเอาตังค์อย่างเดียว
อ่า
อืม
แต่กงเนี่ยคือแกก็เอามือแกเนี่ยวาดวาดยันหน้าบ้านเลย
อืม
พอมือวาดยันหน้าบ้านเสร็จปุ๊บ มันเห็นไปเที่ยวตรงเนี้ย
อืมอาจารย์เห็นเลยเหรอ
เห็นไปเที่ยวนี้เลยฟึบมายืนอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยนะ นะมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็เอาพัดเนี่ย
พัด
ปั๊บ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 
อ๋อพัดพัดพัดนี่เนี่ย
อ่าเอาเอาพัดเนี่ยพัด
พัดเข้าบ้านเนี่ยอาจารย์
พัดเข้าไป
ในบ้านอืมอืมอืม
เข้าบ้าน อ่าก่อนแต่ก่อนที่พอแกบินมาปุ๊บแกเหาะมาเนี่ยยืนอยู่มาบนดอกบัวเนี่ยฟึบ
อืม อืม
แล้วแกก็หันมามองหน้าอากงนิดหนึ่งหน้ามองหน้ากงนิดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วแกก็เอาพัดเนี่ยปัด จังหวะที่แกเอาพัดปัดเนี่ยเห็นเลยนะผีเนี่ยกระเด็นออกจากบ้านอย่างนี้เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ๋ออาจารย์อาจารย์เห็นเลยเหรอ
เออเห็นอย่างนี้เลยเห็นด้วยตาเปล่าๆกลางวันอย่างนี้เลย ผีนี่กระเด็นออกทีละตัวสองตัวเฮ้ยว่า กูถึงขั้นต้องไปจับมือแกจับมือกงอ่ะ
คือเราตกใจเลยใช่ไหมอาจารย์ในตอนนั้นอาจารย์เจ็ดขวบ
เออ แต่กงก็ยืนแกก็ยืนนิ่งๆเนี่ยก็ปึ๊บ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 
แบบ
ปัด
ในในในภาพที่อาจารย์เห็นคือผีกระเด็นออกข้างบ้านเลย
โอ้ ออกตามแรงลมที่แกปัดด้วยพัดนี่เลย
อ๋อ ปัดตามแรงพัดที่ลมที่แค่แกพัด
อ่า ใช่แปปัดไปตามแรงพัดนี่เลยบ้านหลังนั้นนะคือความแปลกของบ้านหลังนั้นก็ ผู้ชายคนเนี้ยซึ่งเป็นตำรวจ
ครับ
อ่า ก็ได้มีดเก่ามาเล่มหนึ่ง
อืม
ได้มีดเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นตำรวจได้มีดเก่ามาเล่มหนึ่ง แล้วมาไว้ในบ้าน แล้วมีดเนี่ยคือ แทงคนตายมาเยอะมาก
อ
โอ
แล้วมันอยู่ใน้มีด
ม
อืม
ไอ้พวกวิญญาณพวกเนี้ยมันอยู่ในมีด
อืม
อืม
มันก็เลยกินคนในบ้าน
อื
อืม
อ่ามันก็เลยกินคนในบ้านให้ตายไปเนี่ยคือที่มูลเหตุที่ว่าทำไมมันถึงตายสองคนในสองเดือน
ม อื ม
อืม
อ่าแต่เนี่ยคือครั้งแรกที่เห็นเทพองค์นี้
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็กลับมาบ้าน ก็ยังติดใจอยู่ ก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจเพราะสมัยก่อนถามกันมากไม่ได้นะแกด่า นะ
อืม
ก็คือถ้าถ้าถ้าไปไม่ได้ถ้าถ้าคุยกับแกต้องไปคุยอยู่หัวสะพานอย่างเดียวปลาย
อืม
อ๋อ
สะพาน
ที่แกไปสอนนู่นใช่ไหม
ใช่ ก็เลยมาใครอ่ะก็คือได้เริ่มถาม ก็เลยเล่าให้ฟังเอาแล้วเขามาทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
อืม
เขาบอกเขาคงรับมึงเป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ย
อ๋อที่อาจารย์ถามว่าแพทย์ทำไมอะไร
อืม
อ่าเขาบอกเขากงก็บอกว่าเขาคงรับมึงเป็นลูกศิษย์อ่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหม อืม
แล้วก็เออ ก็คิดไว้ในใจ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้ แล้วก็เทพองค์เนี้ย ถ้าใครเคยไปที่ สำนักอ่ะสมุทรปราการอ่ะ
อืมอืมครับ
ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมอ่ะ
ครับ
ค่ะ
จะเห็นรูปเทพองค์นี้อยู่บนหลังคา
อ่าใช่
อ่า
อ่าจะ
ใช่
ค่ะ
เห็นรูปเทพนี้อยู่บนหลังคา
ใช่ใช่
คือไม่ใช่นึกจะว่าก็ว่านะแต่ว่าศาลเนี่ยเทพองค์นี้เป็นคนตั้งไว้ให้
อ๋อ อ๋อคือไม่ได้ศาล
อ่า
อ๋อ
เจ้าไหนจะวาดรูปอะไรก็ได้ใช่ไหมใจความหมายของอาจารย์
ใช่เทวาจารย์ตรงเนี้ยเป็นคนตั้งที่นี่ไว้ให้
อ๋
อืม
อ่าเป็นคนเป็นคนมาตั้งที่นี่ไปให้
อ ฟังแล้วขนลุกเลยคนลุก
อ่าเขาก็เลยเขาก็เลยสร้างท่านเนี่ยคุมเอาไว้
อืม
อ่าเหมือนกับแล้วก็จะเป็นรูปเหมือนท่านกำลังพัดโบก
อ่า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 ใช่ใช่
อ่า
โบกไอ้เรื่องต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่
เอาไว้อะไรอย่างนี้ คือเราก็อันนั้นแหละคือครั้งแรกที่เราได้สัมผัส
อืม
แล้วก็เราเราสมัยนั้นเราเด็กๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม
อ่าคำกงที่ว่าเขาคงรับมึงเป็นลูกศิษย์อะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
เราก็ไม่ได้สนใจอะไร จนเรามาเรียนหนังสือทีมสาม
จะโตขึ้นมาอีก
อ่าจนเรามาเรียนหนังสือทีมสาม ตอนนั้นนะจำได้เลยว่าไปรถทัวร์พ่อป่าของญาติเพื่อน
อืม
อ่า เพื่อนเนี่ยชื่อชื่อไอ้หนู
ชื่อหนู
ชื่อหนู
อืม
อ่าชื่อไอ้หนูแล้วก็แม่มันเนี่ยอ่าจัดผ้าป่าไป
อืม
ไปทอดที่บ้าน
อืม
แล้วแม่แล้วพอดีว่ากูเข้าเข้าออกบ้านดีแบบเพื่อนกันน่ะ
อ่าอ่าสนิท
ค่ะ
ก็เลยชวนกันทั้งหมด
กัน
ก็เลยชวนกันทั้งหมดอ่าไปผ้าป่าโดยที่แม่หนูเป็นประธานจัดไป
ครับ
เพราะตอนนั้นแม่หนูมีตังค์แล้วก็เลยเป็นประธานจัดไปอะไรไปคราวนี้
ครับ
มาเจอท่านอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มาเจอท่านอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือตอนไปผ้าป่าเนี่ย กำลังจะขึ้นรถเลย กำลังจะขึ้นรถเลย
ครับ
ก็เหาะมาฟึบอารมณ์เดิมเลย
อง องค์นี้เลยเหมือนเดิมเออ
องค์นี้เลยโดยที่เราก็ไม่ได้เชิญอะไรนะ
อ่าอ่าอ่า
เหาะมาฟึบอารมณ์เดิมเลย
เออ
อ่า แล้วก็เอาพัดเดี๋ยวมาตีหัว
อ้าวตอนนี้ตอนนี้ตีหัวอาจารย์
อ่าเอาใบเอาใบมันเป็นอย่างงี้ไหมก็ใบเนี่ยตีหัวอย่างงี้ก็คือจะถือพัดเนี่ยตีหัวแบบนี้
อ่าเอาใบใบใบเนี่ย อ่าอ่า อ่าตีอย่างงี้อ่า
อืม
ตีแบบแบแบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ตีมาที่หัวกูก็ยกมือไหว้อย่างนี้เลย
เออ
ตกใจยกมือไหว้
เออเออ
ก็ตีตีตีประมาณห้าหกทีได้ไม่ใช่ตีทีเดียวนะ
เออ เออเออ โอ้ตีทีทีอย่างเงี้ยเออ
ตีตีตีอย่างเงี้ยห้าหกทีได้ อ่า แล้วก็พูดภาษาจีนฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละ
อ๋อของพูดภาษาจีนอาจารย์ด้วยแต่อาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องอ่าอ่า
อ่าแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องก็คือพอเราฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละก็พูดภาษาจีนแล้วเราฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่า
อ่าแต่สิ่งที่เจอได้แหละสิ่งที่รู้เลยว่ามารู้ในภายหลังเนี่ยก็คือหลังจากนั้นก็กลับมาเล่าเรื่องนี้ให้กงฟัง รถคันข้างหน้าฟั่ม
เอา
อืม
ไอ้รถคันที่เรานั่งไม่เป็นไร
เอา
อืม
ไอ้จริงอ่ะกูจะต้องนั่งคันข้างหน้า
อ้าว เหมือนเขามานั่นเลย แล้วทำไม
ด้วยการที่ว่าเขามายืนตีตีแล้วกูยกมือไหว้เนี่ยไอ้คันนี้ขึ้นไปเต็มแล้วเขาก็เลื่อน
ทำให้อาจารย์ขึ้นไม่ทัน คืออาจารย์ขึ้นคันนี้ไม่ทันเอาง่ายๆโอ้ย
เออ
ถ้าอาจารย์ขึ้นทันถ้าเขาไม่มาตีอาจารย์ขึ้นคันนั้นแน่นอน
แน่นอน
คว่ำ
เรียบร้อย
อืม
แล้วกูก็ยืนอย่างเงี้ยด้วยความที่กูยืนยกมือไหว้เงี้ยเพื่อนกูก็เลยไม่ขึ้นด้วยกันหมดเลย
อ้าวเพื่อนกับเพื่อนอาจารย์ก็รอดหมดเลย
ก็ยืน เพื่อนกูก็นึกว่ากูยืนว่าคาถาอะไรอยู่
ก็ไม่มีใครขึ้นรถคันนั้นเลย
ไม่มีใครขึ้นก็มันก็ยืนรอกูกันเป็นแถวเนี่ยเรื่องเนี้ย
โอ้ เพราะอาจารย์เพราะอาจารย์ยืนอย่างนี้ท่านี้อยู่เงี้ย
เออไอ้พวกนี้ก็เลยมายืนข้างกูหน้ากระดานอย่างเงี้ยแหละ แต่กูก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรคือนึกออกไหม
เราเพื่อนๆก็ไม่เห็นนะดิอาจารย์
ไม่เห็นมีกูเห็นคนเดียว
ก็คืออาจารย์เห็นคนเดียว
อ่ากูก็ยืนมันก็นึกกูว่าคาถาไงมันก็เอาบ้างไง
อ๋อ เออเออ
<laughs>
ยืน
พนมมือด้วย
มีพนมมือ
อ๋อเพื่อนอาจารย์ก็พนมมือทุกคนเลยอ่า
อ่า แล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งผู้ชายชื่อไอ้บิ๊ก
ครับ
อ่าไอ้บิ๊กเนี่ยเขาเรียกกูไหว้เจ้าที่เขาก็สมัยก่อนก็กินเหล้าหงนะเขาก็เปิดเหล้าหงแล้วก็เทเหล้าดินฝา
อืมอืม อ่าอ่า อ๋อเท
เออให้เจ้าที่กิน
มันว่าเจ้าที่
กูก็ไม่พูดอะไร
เออ
กูก็ไม่พูดอะไร
เขานึกว่าอาจารย์ว่าเจ้าที่ไป
อ่าแต่แล้วคันนี้เขาไปเฮ้ยไอ้คนนี้ก็บอกเฮ้ยแม่บอกขึ้นเลยขึ้นเลย
อืม
เขาก็เห็นกูยืนยืนไหว้อยู่เขาก็ยังไม่เรียก
อืมอืม
เออไม่เป็นไรมีสองคันพอเรียกเขาคันนี้มาปุ๊บแล้วเขาก็เหมือนเขาอวยพรอ่ะอ่ากูก็ยกมือไหว้กูครับครับครับแล้วกูก็ขึ้น
อืม อืม อืม
อ่า
ก็คือคันที่สองคันแรกคว่ำ
คันแรกว่า
โอ้โห
อ่าอันนี้คือ ได้เจอท่านอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
ทิ้งช่วงกันนานมากนะ
เจ็ดเจ็ดแปดปีอาจารย์เออ
จ้าทิ้งช่วงนานมาก แล้วก็มาแล้วตั้งแต่แล้วตั้งแต่กลับนั้นก็เลยมาเล่าให้กงฟัง
อืม
กงเขาก็เลยเขียนฮู
เขียนฮูให้อาจารย์
อ่าเขียนฮูให้กินเลย
อ๋อ
อ่า
อืม
เขียนฮูเปิดสามวิญญาณจิตให้กิน
กงเขียนฮูให้อาจารย์กิน
ใช่เขียนฮูแล้วก็เผาให้กิน
อืม อืมอืมอืม
อ่าก็คือเป็นฮูสามวิญญาณจิตเหมือนให้สามวิญญาณจิตหรือตาสามเปิดอะไรประมาณเนี้ย
เพื่อน อ่าอ่าอ่า
อ่าประมาณประมาณแบบนี้เลย
ครับครับ
แล้วก็ เทพองค์เนี้ย ก็เลยเป็นเทพเหมือนจริงๆแล้วเป็นเทพประจำตัวถ้ามึงสังเกตดีๆนะเทพประจำตัวกูอ้วนหมดอ่ะ
อืมใช่ใช่
อืม ใช่
กูก็เลยคิดว่ากูเกี่ยว
คุณจะ
เกี่ยวกันไหม
เออจริง
เออ
เออเจ๊จัดการ
คือเทพประจำตัวกูอ้วนหมดอ่ะกูก็ยังเออเกี่ยวกันไหม
เออ
อะไรประมาณแบบนี้
เออเออจริง
คราวนี้ หลังจากหลังจากนั้นมาเนี่ยก็เริ่ม เริ่ม เริ่มพูด
อืมอืม
ก็คือเริ่มเริ่มสื่อสารกับท่านได้
อืม
อ๋ออาจารย์เริ่มสื่อสารได้หลังจากที่
อ่าเริ่มสื่อสารกับท่านได้
หลังจากที่กินฮูที่โกเคนให้
หลังจากกินฮูไปได้สักสองสามวัน
ครับ
อ่าก็เลยเริ่มสื่อสารกับท่านได้ก็จะไปเวลาไปศาลเจ้าไปลงเจไหนที่มีเกี่ยวกับโป๊ยเซียนเนี่ย ก็จะเห็นท่านละ สมมติเขาตั้งรูปโป๊ยเซียนไว้แปดองค์เนี่ยก็จะเห็นท่านแค่องค์เดียวตอนนั้นนะจะเห็นท่านแค่องค์เดียว
อืม อ่าอ่าอ่า คือแปดองค์อาจารย์เห็นองค์เดียว
ใช่จะเห็นท่านแค่องค์เดียวแล้วก็มาพูดจ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องฟังไม่รู้เรื่อง
ก็คือพูดภาษาจีนพูดภาษาจีนเหมือนเดิม
อ่าก็เลยไปบอกของฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาจะพูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
อืมอืมอืม
อืม
อ่าตั้งแต่นั้นมากงก็เลยเขียนฮูอีก
อ๋อมีฮูแปลภาษาเว้ย
อ่า เออเหมือน Google Translate
<laughs> ทรานสเลท
ไม่
เลย
มีทรานสเลทด้วย
ประมาณนั้นป่ะอาจารย์ประมาณนั้นป่ะ
ประมาณนั้นเลยก็คือเขียนฮูไว้อีกอ่า
มีทรานสเลทด้วย
อืม
เขียนฮูไว้อีกพอก็เขียนแต่ฮูเนี่ยเขียนเผากินอยู่ยี่สิบสี่วัน
อ๋อไม่ได้กินไม่กินวันเดียวกินยี่สิบสี่วันเหรอ
ใช่กินอยู่กินติดติดเลยยี่สิบสี่วัน อ่าแล้วก็เริ่ม พอเริ่มกินไปวันแรกเนี่ย มันได้ยินเสียงเหมือนยุงเนี่ยในหัวที่จุ้งเจ๊งเต็มไปหมดอะ
อืมอืม
รอบเสียงจนจนกินหนักๆเข้านี่ได้ยินเสียงแบบเสียงที่ไม่เคยได้ยินอะไรแบบเงี้ย
เสียงมดเดิน
อืม
เยอะแยะมากมายเลยจนสุดท้ายกินจนจบเนี่ย
อืม
อ่าคราวนี้เริ่มเริ่มทดสอบในการก็ไปยืนคุยกับหลวงพ่อต้นไทรได้ที่บ้านอ่ะ
จริงเหรออาจารย์
จริงยืนคุยกับหลวงพ่อต้นไทรเทวดาที่อยู่กับหลวงพ่อต้นไทรได้
คืออาจารย์เห็นเห็นหลวงพ่อล้มไทยอ่ะอ๋อแล้วอาจารย์ก็ยืนคุยได้
เห็นเลย ไปยืนคุยกับเจ้าพ่อลอยได้ ในยุคนู้นแหละ
อ๋อ คืออาจารย์คุยได้เลยอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
คุยได้เลย
อ๋อ
คุยได้เลยในยุคนั้นนะ
เออเออ
ก็คุยได้แบบนี้เลยก็คุยได้แบบนี้เลย ก็เลยถึงได้รู้ว่าไอ้ที่เขาพยายามพูดอ่ะ
อืม
เขาสอน
อ๋อเทพองค์นี้สอนอาจารย์
อ่าพอฟังพอเริ่มคุยเขาวันแรกรู้เรื่องได้เนี่ย
อืม
เมื่อไหร่มึงจะรู้เรื่องสักทีครับพูดเนี่ย
อ๋อ คือเขาพูดนานแล้วไม่รู้เรื่องสักที
อ่า อะไรอ๋อ รู้เรื่องแล้วแล้ว
เออเออเออ
เขาก็อ๋อดีดีอะไรก็ดีละดีละอืม
เออ เออเออ
จะได้รู้เรื่องก็เลยเริ่มสอนนะเริ่มสอน
เออ อ๋อเขาสอน
อ่าก็เลยเริ่มสอนเกี่ยวกับเรื่องวิถีของเต๋า ว่าเต๋านะธรรมชาติเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
นี่บอกว่าอาจารย์ได้เทพองค์นี้มาสอนอาจารย์เลยดิถ้างั้นนะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเทวาอาจารย์
โอ
ของอาจารย์แขก
้
แต่ว่าเราเนี่ยยกท่านไว้สูงมากแล้วก็ไม่ค่อยยุ่ง อ่าเพราะว่าหลังๆมาเนี่ย
อืม
ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่ยุ่งกับท่านเลย
ไม่ยุ่งเลย
เพราะโดนด่าเป็นส่วนใหญ่
อ๋ออ๋อ
<laughs> เลยไม่ค่อยยุ่ง
อ๋ออ๋อ
เพราะโดนด่าเพราะแนววิถีท่านเนี่ย สมัยนั้นเลยนะท่านบอกว่า อย่าไปมีเมีย
อืม
เมียเนี่ยมันทวง การมาเป็นพจน์อะไรประมาณแบบนี้
อ่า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 
ให้ถือแบบเต๋า
อ่า
อย่าไปใช้เงิน ถึงขั้นว่าห้ามอย่าไปใช้เงิน
อ๋อ อ๋อ
อ่าอย่าไปใช้เงินถ้าไม่มีเนี่ย
เพราะว่า
ถ้าไม่มีก็ไปศาลเจ้าศาลเจ้าทุกศาลเจ้ามีให้กิน
มีที่กิน โตเนี่ยเต๋าเต๋าจ๋าเลย
เต๋า
เออกูก็เลยไม่เอากูเหมาซาน
แต่อาจารย์อาจารย์เหมาซานอาจารย์บอกกูใช้ตังค์กูใช้ตังค์
ใช่ คือแกประมาณแบบนี้เลยว่าอย่าไปยุ่งกับคนแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราไปช่วยคนเนี่ย
อืม อืม อืม
ท่านจะมาเลย
อ๋อถ้าช่วยคนท่านมา
ท่านจะชอบ มาเลยมาช่วยปุ๊บแล้วก็ทำในสิ่งที่อ่าเราก็ทำไม่ได้หลายๆอย่าง
อ๋อถ้าถ้าช่วยคนมา อืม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 
อะไรแบบนี้แต่ปกติที่ไม่ค่อยยุ่งกับท่านเนี่ยเพราะท่านเต๋าจ๋า
เต๋าจ๋าใช่ที่อาจารย์พูดเต๋าจ๋า
อ่าจ๋าเลย อย่าไปยุ่งนะไป บังคับถึงขั้นว่าบางบางวันเนี่ย ให้นั่งสมาธิเป็นวันๆเลยไม่นั่งก็ปวดหัวต้องนั่ง
อ๋อเหมือนบังคับเลยอาจารย์
บังคับเลยเหมือนบังคับจนสุดท้ายเนี่ยไม่ไหวบอกของไม่ไหวนะ
ไม่ไหวนะ
เออไม่ไหว
ไม่ใช่ตังค์ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวถ้าแบบนี้ไม่ไหวอะไรเงี้ยแกก็หัวเราะแกบอกก็ดีแล้วเขาไม่ค่อยสอนใครนะ
โอ้
อะไรเงี้ยเขาไม่
โ
ตอนนี้ก็ไม่
ค่อยสอน
ห
ไหวนะ
เขาไม่ค่อยสอนใครนะอย่างเงี้ยดีแล้วแบบไม่เอานะไม่ไหว อ่า
แล้วก็ไปเสยว่าไม่ไหวยังไงก็ไม่ไหวนะ
อ่าก็บอกไม่ไหวได้แต่แต่พอเริ่มกับคำว่าไม่ไหวแกก็เริ่มเบาๆ
เบาลง
เริ่มเบาลง
จากเมื่อก่อนบังคับถ้าไม่นั่งปวดหัวเลย
อ่า ใช่หูไม่นั่งนี่ปวดหัวเลยสมัยก่อนนะไม่นั่งนี่ปวดหัวเลยก็เริ่มเบาลงเบาลงเบาลง จนหายไปเลย
เทพองค์นี้หายไปเลยใช่ไหม
ก็คือไม่นึกถึงไม่มาอ่า
อ๋อถ้าไม่ถึงไม่มา
อืม
ไม่นึกถึงไม่มาจนหายไปเลย
อืม
ทิ้งช่วงไป ตอนไปอยู่ใต้
ที่จะลงไปใต้อ่า
อ่าคราวนี้กลับ ช่วงไปอยู่ใต้คือมามั่งไปบางครั้งแบบสำคัญสำคัญแกก็มาจนไปอยู่ใต้จนเรามาอยู่ร้านอ่า
อ่า มันตะ
ตันกระแส
บรรทัดสยามชั้นสามเนี่ย
ค่ะ
ใช่
อาจารย์เนี่ยมาเลยมาวันเปิดร้านเลยเราเรารู้เลยว่ามันตะดังแน่ เพราะวันที่เปิดร้านเนี่ยอาจารย์เนี่ยบินฟึบมาเลย แล้วใช้ท่าด้ามพัดอ่ะด้ามนะไม่ใช่ไม่ใช่ใบนะด้ามพัดเนี่ยเจิมร้านเลย
อืม อ๋อเจิมให้ด้วย
อ่าเจิมร้าน
อื
อ่าด้ามพัดเจิมร้านถ้าอยากจะรู้ว่าเจิมร้านยังไงนะ
ม
ไอตัวหนังสือจีนทั้งหมดที่อาจารย์เจอทุกวันเนี่ยกูเขียนเป็นป้ายแล้ว อยู่ที่ในเนี่ยอยู่ที่รังสิต
อ๋
อ๋อ
ข้างล่างนั่นแหละคือสิ่งที่อาจารย์เขียนให้ทั้งหมดเลย
อ
คือป้ายที่อาจารย์เพิ่งติดเนี่ยนะ
ใช่เนี่ย คืออาจารย์เขียนให้ทั้งหมดเลย
อืม
แล้วกูก็จดเอาไว้
อืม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 
กูก็จดเอาไว้แต่ตอนนั้นน่ะคือที่ ที่ห้าง
อืม
มันมีภาษาไทยอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ใช่
เป็นมาตราสยามภาษาไทยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ทีนี้ พอสิ่งที่อาจารย์มาเขียนชื่อให้ทั้งหมด ที่เป็นภาษาจีนเนี่ยพร้อมกับคำอวยพรด้วยนะ
ครับ
มีคำอวยพรมีอะไรด้วย
ข้างๆ อืม
กูก็จำได้อะจำได้ด้วยทุกวันนี้ไปยืนที่หน้าร้านก็ยังเห็นเลยนะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังยังเห็นอยู่ใช่ไหมอืม
ยังเห็น ยังเห็นเป็นตัวดำๆอยู่
ครับ
อ่าบางทีก็เป็นดำบางทีก็เป็นสีทองยังเห็นอยู่
ครับ
ก็ เลยมีความคิดว่าเอ้ย กูเห็นคนเดียวอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูไปจ้างเขาทำป้ายมาดีกว่า
อ่าให้ทุกคนเห็น
ก็เลยมาตอนที่ที่นี่มันเป็นมันตระสยามสาขาใหญ่สุดอ่ะ
อ่า
ก็เลยอ่ะแปะไว้ที่นี่เลย
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่ะก็คือเหมือนกับอาจารย์ก็มาอวยพรร้านนี้ด้วยอะไรประมาณแบบนี้
อืมอืมอืม
แล้วตอนที่เปิดร้านมาตาสยามรังสิตมาไหมคะ
ไม่มา ใช่ไหมกูไม่ตาแหลกแล้วโห
อืมอืม
<laughs>
ที่นี่แกไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลย
อืม
ไม่เคยไม่เคยมายุ่งแบบเปิดร้านมาเจอไม่มี
อาจารย์ อืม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 
อ่าไม่มีไม่ได้มาเติมอะไรแต่เนี่ยเอาป้ายก็เลยเอาป้ายมาติด
ครับ
อ่าอันนี้คือมูลเหตุหนึ่งที่แกไม่มากูก็เลยเอาป้ายมาติดเลย
อื
<laughs> อะไรแบบนี้คือว่ากูไม่ตอแหลหรอกไม่ได้มานั่งสร้างภาพอะไรเงี้ย
ม อืม ครับ
คราวนี้ จำได้เลยเพราะว่า เจอเปิดร้านมาได้ยี่สิบวันอ่ะ กูบอกไอ้ก๊อฟเดี๋ยวไอ้ก๊อฟเดี๋ยวรู้คนแรก
อืม
นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ย รายการมันตระสยามเนี่ยกูจะทำหูขาย
อืม
มันจะขายได้เหรืออาจารย์ <laughs> กูยังจำไอ้ก๊อฟได้เลย
ใช่ ใช่
มันจะขายได้เหรืออาจารย์
ใช่
ไอ้ก๊อฟมึงเชื่อกูว่าต่อไปรายการมันตระสยามเนี่ยจะดังที่สุดคือหู
ใช่โอ้โหเนี่ยอาจารย์
ทุกวันเนี่ยเราก็เลยเห็นว่า อ่ามันตระสยามนี่โคตรหูมากนะ
ใช่
ค่ะ
โคตรหูมาก แต่สิ่งที่อาจารย์แขกอยากสร้างที่สุดก็คือเนี่ยหูแกเนี่ย
ครูแกเนี่ยอืม
อ่าหูอาจารย์เนี่ยหางจ้างหลีเนี่ยเป็นสิ่งที่กูอยากสร้างที่สุดเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่กูนับถือที่สุดแล้วก็พูดก็พูดว่าเป็นอาจารย์ที่สูงสุดในโป๊ยเซียนเลยก็ได้
อืม
อ่า
อาจารย์แล้วคนที่พกเนี่ยต้องดูดิถีไหมอาจารย์
ไม่เป็น
ไม่จำเป็นดิถีใช่ไหม
ไม่เป็น
พกได้ทุกคน
อืม
เพราะเวลากูไปช่วยใครนะไม่ว่ากูจะเกิดดีที่ไหนกูก็ชั้นด้วยได้หมดอ่ะ
เออ
อืม
อืมไม่จำเป็น
นี่บอกว่าไม่ไม่ไม่สนใจดิถีเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ไปสนใจเลยไม่
ค่ะ
อืมอืมอืม
จำเป็น ส่วนคนที่พกเอาไว้เนี่ยอยากให้เน้นพุทธคุณไปทางเรื่องเงินมากกว่า
อืม
เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภกับเงินมากกว่า
อืมอืม
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับการรักษา
รักษาโรค
รักษาอืม
อ่าแล้วก็พลิกดวงตัวเองให้กลับมาดี
สุขภาพ
อืม
ประมาณสามเรื่องเนี่ย
อืมอืม
คือขอขอท่านมุ่งมุ่งเน้นไปที่สามเรื่องเนี่ยพลิกชีวิตเราให้กลับมาดีให้ได้ในยุคโควิดแบบนี้แล้วก็คนที่ไม่สบายเนี่ยก็ขอให้รักษาให้ดีขึ้น
เงินสุขภาพอืม อืม
อ่าแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยก็ขอให้ชีวิต สมหวัง
ครับ
อะไรประมาณแบบนี้เลย ตอนที่ทำฮูเนี่ยมันมีเลขลอยมา
อืม
นะมันมีเลขลอยมาแบบนี้แต่กูก็ไม่รู้นะเพราะมันกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมา นี่ นี่ มันมีเลขตัวเนี้ยมันกิ้งไปกิ้งมา นี่เป็นครั้งแรกนะที่กูจะบอกนะกูแต่กูก็ไม่รู้ว่าความหมายว่าไงนะเนี่ย
ให้กาการเลย อุ้ย
มันมีเรื่องเนี้ยกิ้งไปกิ้งมา
นู่นแจ็คเตรียมซูมอยู่
น่ะนั่นแหละ
ถูกว่าอาจารย์หันถูกไหมเนี่ย
ก็ก็นั่นแหละกูก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้จะหันยังไงแต่อาจารย์ให้ผมมาอย่างเงี้ย
กูก็ไม่รู้แต่มันก็กิ้งไปกิ้งมาเหมือนมือมึงพูดเมื่อกี้เลยเนี่ยมันก็กิ้งอ่ากิ้งไปกิ้งมาอยู่เนี่ย
กิ้งไปกิ้งมาอย่างเงี้ยแล้ว แล้วแล้วแต่คนดูนะ
ใช่มันก็มีเลขกิ้งกิ้งไปกิ้งมา
ไม่รู้กิ้งยังไงเนี่ย
อ่ากูก็ไม่รู้มันกิ้งไงเดี๋ยวมึงให้แจ็คถ่ายทีหลังแล้วกันให้
อ่าได้
ให้ให้แจ็คมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแต่มึงดูกันเลย
<laughs> ให้มันปิ้วเลย
อ่าอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนที่กูทำเนี่ยกูก็ขอว่าอาจารย์ผม อ่าขอเลย
อืม
คือตอนเนี้ย ทุกคนมีปัญหาเรื่องนี้หมด
อืม
อ่าทุกคนมีปัญหาเรื่องนี้หมด
ใช่ค่ะ
และท่านก็เป็นอีกผู้หนึ่งของสองสองงวดที่แล้วด้วย
อ
โอ
อืม
ืม
้
เนี่ยคือท่านเป็นผู้หนึ่งของสองสองงวดที่แล้วด้วย
และสมาชิกที่ชอบไปตรวจดวงให้คนอื่นก็เหมาะที่จะพกภูนี้เช่นกันป่ะคะอาจารย์
ขนาดกูยังต้องมีเลยมึงก็ควรต้องมีแล้วล่ะถ้ามึงจะถึงขั้นไปดูดวงชาวบ้านเขาเนี่ย
อืม อืม
อืมใช่
ไปดูดวงไปดูฮวงจุ้ยนี่คือมึงต้องมีแล้วล่ะ
อืม
กูคิดว่ามึงต้องควรมีแล้วล่ะ
ควรจะมีแล้วอืม
ต่อให้มึงมีหูเขียนมือหูทั้งหลายก็ไม่ใช่เขาอ่ะแต่
อืม
อืม
นี่คือเขาโดยตรงเนี่ยมึงต้องควรมีแล้วล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อ่าต้องควรมีแล้วล่ะใจจริงอ่ะอยากให้สมาชิกทุกคนได้อยากให้สมาชิกทุกคนได้ด้วย
ค่ะ
ก็เลย เอ่อ อาจจะเป็นกรณีพิเศษสำหรับผืนนี้เลย ก็ให้เช่าในราคาที่ หนึ่งพัน บาทพอ
โอ้ย
อ่า
ตอนแรกดูว่าสองวันละกันเลยคน
เออ
อ่าให้เช่าอยู่ที่หนึ่งพันบาทพอ
รู้สามพันด้วย
ถูกมาก
อืมผืนละหนึ่งพันพอ
อืม
ก็แล้วแต่เลย
จำนวน
สามร้อย
สามร้อยผืน
อืมสามร้อยผืน
ค่ะ
ถูกมาก
ฉะนั้นใครที่
รีบเลยครับสมาชิกบอกได้เลยอะครูนี้
อ่า ใครที่สนใจก็เอาเถอะตามสบาย
คือถ้าไม่โควิดอะครูเนี่ยราคาพันยังไม่มีทาง
อืม
ถูกถูก
เพราะอย่างที่อาจารย์
สองพันกูยังไม่ขายเลย
เพราะอาจารย์พูดมาว่าครูนี่สำคัญกับอาจารย์คือถ้าไม่มีเทพองค์นี้
สองพันกูยังไม่ขายเลยเห็นว่าแต่พันหนึ่งสองพันกูยังไม่ขายเลยจริง
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะอาจารย์บอกถ้าไม่มีครูไม่มีเทพองค์นี้ครูมันตาก็ไม่
ไม่มีมันตระสยามวันนี้
อืม
อืมที่อาจารย์พูดไว้อืม
ไม่มีมันตระสยามวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคนที่บอกเกี่ยวกับเรื่องพลังงานของยุคเก้า
ยุคต่อไป
จริงๆเนี่ยตอนนี้มันยุคเก้าแล้วอย่างที่เราเคยพูดในรายการมาเสมอ
อ๋อมันมันกำลังเข้า
ก็คือมาจากที่ท่านเนี่ยบอกแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นผู้หนึ่งเนี่ยที่ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาด
อืมอืมอืม
นะท่านก็บอกเลยว่า
อ๋อที่อาจารย์บอกเคยที่อาจารย์เคยบอกมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมอืม
ให้ระวังเกี่ยวกับโรคระบาด ใช่ คือส่วนใหญ่ในหลายๆอย่างเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ออกมาเตือนเราเสมอ
อืม
เกี่ยวกับสถานการณ์หลายๆอย่าง หลายๆอย่างหลายๆประเภท ตอนนี้ที่กำลังขออยู่นะคือขอสร้างบูชาเลย
พระบูชาเลยเหรออาจารย์
พระบูชาท่านเนี่ย
แต่แต่รูปหล่อมีแล้ว
องค์เล็กมีแล้ว
ตอนนี้อาจารย์กำลังขอรูปหล่อพระบูชาเออพระบูชา
ขอพระบูชาเลยเพื่อจะ ที่จริงเราอยากสร้างเท่าไซส์แบบใกล้ๆใกล้เคียงคนตั้งไว้ร้านให้คนไหว้เลย
อ๋
อือหื
อ่าจริงๆอ่ะ
อ
อ
เราเราอยากได้แบบนั้นเลยก็อาจจะสร้างองค์เล็กๆเล็กแต่ที่นี้ก็คืออย่างน้อยๆก็ฟุตหนึ่งอ่ะสิบหกนิ้วสูงอ่ะ
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยเพื่อไว้ให้คนบูชาแต่ถ้าเล็กๆสามนิ้วห้านิ้วคงไม่สร้าง
แปลว่า แปลว่าอาจารย์นับถือมาก
อืมสามนิ้วห้านิ้วคงไม่สร้าง
อืม
เนี่ยกำลังกำลังขออยู่ถ้าได้ก็น่าจะดี อ่า
อืม
ก็ตามนั้นเลย
โอเค
ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแต่เทสหน้าไม่มีของเล่นไม่มีอะไรให้จับได้แล้วนะ
อ่าไม่มีของเล่นแล้ว
ค่ะ
อ่าเพราะว่า
อาจารย์อาจารย์บอกเลิกแล้ว
ไม่กล้า
<laughs> พอ
คือไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่กล้าไม่กล้ากับฮูผืนนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่กล้าเล่นกับคุณ
ค่ะ
อ่าไม่กล้ากับฮูผืนนี้แต่อาจจะเดี๋ยว
นี้อ่า มีอะไรร่วมสนุกกันใหม่เดี๋ยวอาจารย์คิดดูก่อน
เอายังไงดีวะ เอาจริงๆมันก็น่ามีนะ
อาจารย์ ไว้ไว้ก่อนจะได้วันอาทิตย์หนึ่งก็ได้อาจารย์
ไว้ไว้ ไว้เว้นอาทิตย์หนึ่งก็ได้อาจารย์
อ่าจริงๆก็น่ามีไม่เป็นไรมึงเช่ากันมาก่อนเดี๋ยวกูเก็บรายชื่อไว้
อ่าได้ได้
ค่ะ
อ่าจะเก็บรายชื่อไว้
ได้ได้ ได้ได้
ใครที่อ่าไอ้นี่แล้วก็ ว่ากันไปนะอยาก
ได้
ค่ะ
ได้อะไรก็ว่ากันไป
ได้ได้
มึงอย่าเพิ่งหลับเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูหลับ นะ ระวังวันนี้เขาจะตามไปบ้านนะไปทักทักเขามา
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอี๊ยด
อ่าก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผม ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจก๊อฟปัตตสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมก๊อฟมันตสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ